ก็ความแข็งแกร่งนะขึ้นมาถึงรอบนี้นะครับเกมเราเริ่มนะครับยิงแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่นะครับสีเดลต้าเกมเริ่มแล้วครับท่านผู้ชม พร้อมกับเสียงเข็มนะครับลงชุกจักชุกจักนะครับไฟฟ้าพลังงานไอ้น้ำ PPCT นะครับ วันนี้มากับเสียงเข็มนะครับยันมาปลายมาด้านซ้ายหมาย12 12ปลายไปด้านขวา12มองเพื่อนเอาขยับนะครับไปนะครับจะหลอกผู้เล่นทางด้านขวานะครับสุดท้ายหมายเลข6ของทางด้านสีเดลต้ายัง บล็อกทางไว้ได้นะครับได้ลูกริมเส้นนะครับทางด้านสีเดลต้าชิปบอลลูกนี้มา นะครับจะให้ทางด้านขวาหมายเลข4แต่หมายเลข4นะครับก็ดูดบอลไม่ติดนะครับ นะครับสำหรับภาพในเดินทางผ่านเป็นมานะครับขอเรียนเชิญได้ชมนะครับเกมการแข่งขันฟุตซอลระดับอุตสาหกรรมนะครับในรอบ12 ทีมสุดท้ายนะครับคู่แรกของเราจะเป็นทางด้านสีเดลต้าพบยันมายันมาได้ของลูกในแนวตัวเองปลายมาบุญชูขึ้นไม่ได้ปลายไปแดนกลาง12 12ไปในแดนกลาง12อีกทีหนึ่ง12มีพื้นที่นะครับ ปลายทางด้านขวา12ของยันมาชิปมาทางด้านซ้ายให้กับบุญชูบุญชูจะพลิกตรงนี้แน่นะครับหมายเลข13ของทางด้านสีเดลต้า ยังมาบังลายบังทางไม่ได้นะครับทางลูกปิ้นออกข้างสนามไป ได้ลูกริมเส้นนะครับยันมา เกมเราเริ่มนะครับท่านผู้ชม ยันมา ป้ายมาด้านซ้าย12บุญชู12ยังได้บอลป้ายไปแดนกลาง แดนกลางหมาย20ยันมาไปด้านขวาให้ขนานเส้นบุญชู มาด้านกลางยังไม่ให้ขึ้นไม่ได้มาด้านกลางก้าวฟ้าไปทางด้านซ้ายหมายเลข4 4ให้ขนานเส้นชิปลงนี้ได้นะครับแนวรับของเดียต้ายังจะสวนกลับแล้วขึ้นมา2-2นะครับแนวรับของยันมายังบล็อกไว้ได้มาเลยครับยันมาขึ้นมา2-1ยังไม่ได้เสียต้าแหวกมากลางเอ้าสวนได้ ขึ้นทางด้านยันมา SP แล้ว1-0นะครับหมายเลข5นะครับ ได้บอลจากแดนตัวเองนะครับแล้วก็
ฟังโค้ชฟังโค้ช
พาลูกเข้าไปในแดนกลางแหวกแนวรับของทางยันมานะครับแล้วก็ซัดด้วยเท้าขวานะครับจากสามเหลี่ยมพลิกขึ้นนำยันมาแล้ว 1-0นะครับท่านผู้ชม
เบาๆฟังโค้ชฟังโค้ช
ยันมา
ฟังโค้ชสั่ง
ยันมา ให้มาในแดนกลาง ยันมาจะให้หมายเลข20นะครับแต่ก็ลึกและแรงทำให้บอลออกเส้นหลังไป เอาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับสีเดลต้าวันนี้ เอาลูกนี้ผู้ศัตรูกับแนวรับของยันมา ยันมากระชากขึ้นด้านซ้าย12ป้ายไปด้านกลางนะครับ วันนี้ทางด้านสีเดลต้านี่ยืนแน่นนะครับแนวรับ โอ้โหนะครับนำแล้วนะครับ 1-0 นะครับสีเดลต้า เอาละครับยันมา ให้มาลูกเอื่อยๆเนื่อยๆมานะครับแต่สับตูต้องออกตัดบอลยังเคลียร์ได้ลูกนี้นะครับหมายเลข13ของสีเดลต้านะครับเห็นผู้รักษาประตูของทางด้านยันมานี้เสียตำแหน่งนะครับชิปลูกนี้แต่ไม่เข้ากรอบนะครับ เอาละครับยันมาจะทำจะลุกขึ้นมาใหม่ป้ายไปด้านขวา ลองซัดไก่ลูกนี้ก็เหินข้ามคานครับท่านผู้ชม เอาละครับแม่นะครับตามเดลต้าแคป .com นี่ยันมาเป็นต่อ ลูกควบลูกครึ่งนะครับตอนนี้ทีม รองนะครับพลิกขึ้นนำแล้ว1-0นะครับลูกเมื่อสักครู่เป็นสูตรของทางด้านสีเดลต้านะครับ ให้บอลลูกนี้มาก่อนลึก และแรงก็หลุดออกเส้นหลังไปยันมา เริ่มจะลุกขึ้นมาใหม่ป้ายมาทางด้านซ้ายยันมาป้ายมาด้านขวา ยันมานี่ยืนสองนะครับแนวรับวันนี้นะครับ แนวรับของยันมายังได้บอลยันมา12ได้มาแหวกไปในกลางได้ชิปตรงนี้มานะครับให้บอลเอ้ายิงต่อจอยังไม่ผ่านมือผู้ทางด้านสีเดลต้าโอ้โหนะครับ สูตรเมื่อสักครู่นะครับเจาะช่องแดนกลางนะครับเป็นยันมาแต่ยังไม่ เดลต้าจะสวนกลับน้อง นี้ก็ไม่เข้ากรอบนะครับท่านผู้ชมหน้าหมายเลข5ของสีเดลต้านะครับ เป็นผู้ซัดประตูแรกนะครับให้กับทีมสีเดลต้านะครับหมายเลข5จังหวะเมื่อสักครู่ได้จบนะครับแต่ก็ไม่เข้ากรอบ เอาละครับท่านผู้ชมยันมาไปด้านขวายันมาลองสองไก่ลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไป เอาละครับท่านผู้ชมน่นะครับสีเดลต้านำเร็วนะครับ 1-0 ยันมา SP คู่แรกคู่เปิดหัวของเรานะครับ ในครึ่งเวลาแรกนะครับเกมเพิ่งเริ่มนะครับท่านผู้ชม ให้บอลมา แนวรับของยันมานะครับแม่จังหวะได้ประตูของทางด้านสีเดลต้านะครับหลุดกับดักแนวรับของยันมานะครับหมายเลข5แล้วก็ซัดด้วยเท้าขวานะครับเสียบสามเหลี่ยมนะครับ 1-0 สีเดลต้า หมายที่หนึ่งป้ายมาด้านขวาสี่พลิกยังติดยังเก็บบอลได้เดลต้าหมายเลข5เดลต้าดึงผู้เล่นของยันมาได้2สุดท้ายต้องเคลียร์บอลออกข้างสนามยันมาตั้งเก็บลูกมาใหม่ป้ายมาด้านซ้าย12 12ขึ้นกลางเส้นลงสองไก่ลูกนี้ติดแนวรับของสีเดลต้านะครับ เอาละครับท่านผู้ชม ยันมานะครับวันนี้แม่เป็นต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับเจอทีมรองอย่างเดลต้านี้ซัดขึ้นนำไปแล้ว1-0ยันมาป้ายมาด้านซ้าย12 12แหวกไปด้านกลางยังได้ของบอลยันมามีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินนะครับ เดลต้าเล่นเร็วนะครับสีเดลต้าเดลต้าเลข6 หา13 13ป้ายไปด้านกลางเอ้าแม่นนะครับเดลต้ากระชากขึ้นมาแล้วหมายเลข6ได้นะครับยังได้ของบอลสุดท้ายลูก ลั่นออกข้างสนามไป ได้เปิดลูกริมเส้นนะครับสีเดลต้าลองส่องไก่ลูกนี้โอ้นะครับเข้ากรอบนะครับเมื่อจังหวะเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูของทางด้านยันมานี่รับแล้วหลุดต้องเคลียร์บอลออกข้างสนามนะครับ ยังเป็นฝ่ายตามอยู่0-1นะครับทางด้านยันมา เอาแล้วครับริมเส้นทางด้านซ้ายสีเดลต้าชิปมา
นั่งนั่งนั่ง
ได้บอลบุกโชลูกนี้ไม่นะครับให้บอล กลางอากาศนะครับก็ ยากนะครับคุณซูต้องทำบอลออกริมเส้นเคียต้าได้ซัดตรงนี้โอ้โหนะครับไปปั๊มกับผู้เล่นแนวรับหมายเลข22ของ ยันมาลูกปิ้นออกเส้นหลังได้เต็มมุมนะครับสีเดลต้า เคียต้า มีเสียงนกหวีดนะครับท่านผู้ชม เป็นการทำฟาวล์ครั้งที่หนึ่งนะครับของสีเดลต้า นำมี 1-0 นะครับสีเดลต้าคู่แรกคู่เปิดหัวของเราในรอบ12ทีมสุดท้าย ยันมาป้ายไปด้านกลางบุญชูขึ้นไม่ได้ให้ขึ้นหลัง12 12ป้ายไปทางขวา ยืนกัน2นะครับยันมาวันนี้ดูแล้วพวกเขาจะมาสาดเกมรุกแล้วก็เกมลักษณะนี้ตีไปเขาต้อง สาดเกมรุกใส่ทางด้านสีเดลต้านะครับท่านผู้ชมได้นะครับดูกันวาง แนวรับแล้วก็แหมนะครับ จะมาเปิดเกมรุกอยู่แล้วแต่สุดท้ายต้องพลาดท่านะครับเสีย หนึ่งประตูให้กับทางด้านสีเดลต้าลงโชว์มุนชูชิปลูกนี้ก็ ไปโดนผู้เล่นหมายเลข13ของสีเดลต้านะครับแนวรับลูกปิ้นออกเส้นหลังไป ได้เตะมุมทางด้านขวา มุนชู จะแหวกแนวรับมาแนวจะสวนกับเดลต้าเอาละครับเอาละครับยันมาขึ้นมา3-2ให้มาลูกนี้กุจิกันโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับยันมาสวนกลับนะครับ เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรเอาใหม่
จังหวะเมื่อสักครู่นะครับยันมา
ไม่เป็นไรเอาใหม่
มีลูกส้มหล่นจากกลางสนามนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นแผงเลยนะครับ ก็ได้จังหวะ2นะครับแปดนะครับเข้าประตูเป็นลูกตีเสมอของทางด้านยันมาเอสพี1-1นะครับท่านผู้ชมเอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมยันมาวันนี้ ให้แนวรับนี่ยืนแค่2นะครับ12ได้อีกทีหนึ่ง12ป้ายไปด้านซ้ายจะให้บุญชูทางด้านซ้ายลูกลั่นออกข้างสนามไป ได้ลูกริมเส้นนะครับ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของยันมา
เอาใหม่
บุญชู ป้ายมาในด้านกลาง12เข้าขวาลงสองไก่ลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบนะครับท่านผู้ชม นะครับ เอาละครับ สีเดลต้านะครับ หมายเลข5ชิปบอลมาลูกลั่น
ไกลไป
เอื่อยเอื่อยเนื่อยออกริมเส้นนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม ยันมาไล่ตีเสมอได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ตามเลยตอนนี้ครับ.com นี่ยันมาเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับในรอบ 12 ทีมสุดท้าย เปิดหัวมาแม่นะครับเจอทีมรองอย่างสีเดลต้านี่ซัดขึ้นนำก่อน1-0เอ้าจังหวะนี้ให้บอลไปนะครับเป็นการให้บอลด้านหลังเพื่อนยันมา12 12ป้ายมาด้านซ้ายให้กับผู้เล่นหมายเลข4 4ป้ายไปแดน ทางด้านขวา 12ได้ของบอลนะครับ จังหวะนี้นะครับแนวรับของยันมานี่แม่นะครับสีเดลต้าให้เปิดโอกาสให้มีพื้นที่ให้ได้เคาะบอลผ่านไปมานะครับ ยันมาจะพลิกบุญชูมีตัวช่วยเอาไปตรงนี้โอ้ยังกูขี่กันอยู่โอ้ยังชนกันเรียบร้อยผู้ชมโอ้ นะครับแนวรับของสีเดลต้านะครับพลาดครับท่านผู้ชมสุดท้ายที่บอลคลุกคลิกไปมานะครับ
เออมันไม่เคลียร์ออกไปเลย
โอ้โหนะครับแล้วก็ยันมานะครับหมายเลข9นะครับได้ลูกส้มหล่นริมเส้นนะครับ
ไม่เป็นไรไหม
ก็แซะเบาๆนะครับไหลเข้าตาข่ายนะครับ พลิกขึ้นนำแล้ว2-1นะครับทางด้านยันมาหมายเลข9ไปทางด้านขวาขึ้นไปได้ถ่ายมาแดนกลาง12เข้าซ้ายซัดลงนี้โอ้โหนะครับท่านผู้ชมไม่นะครับ โอ้โหนะครับในสีเดลต้านะครับแนวรับสักครู่นี้นะครับยืนกันไม่แน่นนะครับ เอาละครับยันมาพลิกขึ้นนำแล้ว2-1 ไปทางแดนกลางหมายเลข 4 4ป้ายทางด้านขวา
ไม่เป็นไรแหมแค่ห่างลูกเดียว
จะแหวกมาได้ครับ4ยังได้ของมา9ลงมาใหม่9ขึ้นไม่ได้ป้ายไปแดนกลาง กลางถ่ายไปด้านขวา ให้กับ12 12ถ่ายมาที่ว่านะครับให้กับผู้เล่นหมายเลข4 4กับ12นี่แม่นะครับพยายามจะดึงผู้เล่นของทางด้านสีเดลต้าให้ขึ้นมาลองส่องไก่ลูกนี้ ยังโด่งสุดท้ายลูกลั่นออกข้างสนามไป เอาละครับท่านผู้ชม นำไป2-1นะครับท่าน ยันมา วันนี้มาม่วงดำนะครับม่วงขาวนะครับ ยันมาป้ายไปทางด้านขวา ยันมาป้ายมาที่ว่านะครับให้บุญชูลงต่ำนะครับมาล้วงบอลต่ำป้ายไปทางด้านขวาให้9 9ถ่ายให้บุญชูมองเพื่อนแล้วขึ้นไม่ได้ป้ายไปที่ว่านะครับทางด้านขวาให้กับ12 12 12บุญชูป้ายไปทางด้าน ขวาให้4 4ขึ้นไม่ได้นะครับ ให้12 12จะขึ้นต่อเอาแล้วครับเสียวต้าจะสวนกลับเดียวต้าโอ้โหหมายเลข4ทำตีบอลสุดเอื้อมเลยนะครับออกข้างสนามไปเอาท่านผู้ชมได้นะครับ ยันมานะครับได้2ประตูนี้นะครับดูลักษณะและเกมเป็นของยันมานะครับก็มีผู้เล่นของทางด้านยันมาหมายเลข4นะครับ นอนเจ็บอยู่ในแดนของตัวเอง นะครับยันมาเมื่อสักครู่นะครับไล่ตีเสมอแล้วก็พลิกขึ้นนำ นะครับ ในช่วงนี้นี่เป็นฝ่ายคุมเกมนะครับทางย่านยันมา เอาละครับท่านผู้ชมเกมบีบให้ทางด้านสีเดลต้าต้องสาดเกมรุกเข้าแรกนะครับท่านผู้ชม ยังเจ็บอยู่นะครับผู้เล่นหมายเลข4ของยันมา ลักษณะสนามของเรานี้มันแข็งนะครับเส้นผสมสีถ้าลงแล้วข้อกระแทกกับพื้นนี่จะเจ็บนะครับ ปาเก้หญ้านี้นะครับ แต่มาท้ายๆนี่ยันมาไล่ตีเสมอแล้วก็พลิกขึ้นนำนะครับเอาลูกนี้โอ้โหนะครับผู้ตัดสินสั่งให้เล่นนะครับจังหวะเมื่อสักครู่หมายเลข13ของสีเดลต้านะครับ ให้บอลไปก็แรงกันลั่นหลุดออกข้างสนามไป หลุดออกเส้นหลังนะครับได้เตะมุมนะครับสีเดลต้า บุญชู เอาเดลต้าได้ซัดลูกนี้หน้านะครับยังมาติดแนวรับหมายเลข19ของยันมานะครับทำให้ลูกปิ้นออกข้างสนาม
ไปแล้ว
ยังได้เปิดลูกริมเส้นนะครับเสียต้าลงอีกทีหนึ่งได้จังหวะสองอีกทีหนึ่งยังติดแนวรับยันมาจะสวนกลับนะครับบุญชูเข้าซ้ายซัดลูกนี้โอ้โหนะครับ เหินข้ามขานะท่านผู้ชม บุญชูนะครับหมายเลข13ของยันมา เอาละครับท่านผู้ชมจากผู้รักษาประตู ให้บอลมาลูกนี้เข้านะครับแต่ไม่เป็นประตูนะครับ หมายที่หนึ่งนะครับยันมา แทงมาลูกนี้นะครับก็รุกเหมือนกันนะครับเสียตาจะทำชิ่งสวนกลับนะครับ แนวรับของยันมาดักไปได้บุญชูขึ้นไปได้ถ่ายไปด้านหลัง19 19ป้าไปทางด้านขวา ลำเลียงบอลเข้าใหม่นะครับทางด้านขวาจะให้ขนาดเส้นโอ้ให้แม่นนะครับขึ้นไม่ได้ป้าไปทางกลางชิปลูกนี้จะให้บุญชูเข้าใช้สปีดมายังและเก็บบอลได้สุดท้ายต้องทำบอลลั่นออกข้างสนามไป ยังได้เปิดลูกริมเส้นนะครับ สีเดลต้า ป้ายมาในกลาง โอ้โหนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นะครับสีเดลต้า เสียลูกที่สองนี่
ครึ่งหลังค่อยลุยใหม่
แนวรับของสีเดลต้านี่รู้สึกจะแกว่งๆนะครับท่านผู้ชมนะครับยืนกันไม่แน่นนะครับ เอาละครับเสียต้าได้เปิดลูกริมเส้น ให้มายันมาเก็บได้จะแหวกสองเอ้าดักมาได้เสียต้าจะสวนกลับนะครับยังดีมีบุญชูนะครับลงต่ำมาดักทางบอลออกข้างสนามไปได้เปิดลูกริมเส้นนะครับทางด้านสีเดลต้า หมายเลข5เดลต้าหมุนหนึ่งรอบป้ายไปทางด้านซ้าย ให้11 11ชิปบอลข้ามฟากมาก็ไม่แม่นนะครับเป็นการให้บอลด้านหลังเพื่อนออกข้างสนามไป ริมเส้นบุญชูป้ายไปในกลางในแดนของตัวเองกระชากขึ้นมานะครับไปจะแหวกนะครับสองขึ้นไม่ได้บุญชูไปในกลาง จะให้ตามช่องยังได้เก็บบอลทางขวาลองส่งไกลตรงนี้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมมานะครับยันมา โอ้โหนะครับ ทำชิ่งกันไปมาทำให้แนวรับของสีเดลต้านี่ปั่นป่วนนะครับสุดท้ายมีช่องเจาะทางด้านขวานะครับ ก็แพ้นะครับตรงนี้เสียบสามเหลี่ยมเป็นประตูหนีทางด้านสีเดลต้าไปแล้ว3-1นะครับท่านผู้ชมและสีเดลต้าลองสองไก่ตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ